สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอรจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า เราไปรับชมกันเลยนะคะเด็กๆ กระต่ายตัวหนึ่งดูถูกในความคลานช้า ต้วมเตี้ยมของเต่า จึงได้ท้าทายให้เต่าวิ่งแข่งกับตน เต่าจึงพูดว่า ข้าจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ แม้ว่าเจ้าจะวิ่งได้เร็วกว่าข้าก็ตาม เต่าได้พูดกับกระต่ายแบบนั้น แล้วกระต่ายก็ตอบว่า ข้ารู้ เจ้าดีแต่พูด และเราจะได้เห็นดีกันว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน เจ้าเต่าจึงถามว่า แล้วใครจะเป็นผู้ตัดสิน และเป็นผู้ให้รางวัลแก่คนชนะล่ะ เจ้ากระต่ายก็ตอบว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกไง มีความยุติธรรมและความฉลาด เราไปขอให้เขาเป็นผู้ตัดสินกันเถอะ เมื่อเจ้าจิ้งจอกให้สัญญาณออกตัว เจ้ากระต่ายและเต่าก็พากันวิ่ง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  เจ้ากระต่ายวิ่งห่างจากเจ้าเต่าไปไกลแล้ว แต่เจ้าเต่าก็ยังคงพยายามเดินต่อไป เดินต่อไป โดยไม่ยอมแพ้ เพื่อที่จะเอาชนะเจ้ากระต่ายให้ได้ เจ้ากระต่ายนั้นมั่นใจมากว่าตัวเองมีฝีเท้าดีกว่าเจ้าเต่า ระหว่างทาง เมื่อเขาเห็นต้นไม้ใหญ่ เขาจึงนอนพักลงที่ใต้ต้นไม้ เมื่อเวลาผ่านไป เจ้ากระต่ายก็ได้ตื่นขึ้นมา โอ้ ข้าเผลอหลับไปสักพักหรือนี่ แต่ไม่เป็นไร ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าเต่าน่าจะยังไม่ถึงไหนหรอก หลังจากเจ้ากระต่ายได้หาวออกมา และยืดเส้นยืดสาย เขาก็เริ่มต้นวิ่งไปยังจุดเส้นชัยอีกครั้ง โอเค ข้าใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ ไม่นะ ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมอ่ะ เจ้ากระต่ายคิดว่าเขาจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ แต่ความเป็นจริงแล้ว เจ้าเต่าได้ไปถึงเส้นชัยก่อน จึงชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ว่าคนคนหนึ่งจะมีความสามารถ แต่หากไม่มีความกระตือรือร้น ก็อาจจะเป็นผลเสียต่อตนเองได้ ในทางกลับกัน แม้คนคนหนึ่งจะไม่มีความสามารถ แต่ถ้าเขามีความจริงจังและความอดทน ก็อาจจะเอาชนะคนเก่งได้